เนี่ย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  โอ้โหแม่งเอ้ยผมยังไม่ชินว่ะทุกคนขอโทษด้วยมันไม่ติดมือจริงว่ะ
พี่บอลป้าป้ามีร้านเติมเกม Racing Master ราคาดีๆแนะนำป่ะ
นี่เลยน้องชายร้าน Topupgamer เติมง่ายถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วใช้แค่ UID ปลอดภัยไม่มี refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สแกน QR Code หรือจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับ สาวดงสวัสดีผมอยู่เกม Racing Master นะครับ นี่แล้วเรามาดู GTR 2 เม็ดนะครับผม 2 เม็ดนะเว้ยคลิปที่แล้ว1เม็ดใช่ไหมคลิปนี้ 2 เม็ดนะครับนี่เลยขอยืมพี่ตาต้องมานะครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับที่ให้ยืมด้วยนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ให้กรุณามารีวิวนะครับทุกคนผมก็จะรีวิวตรงไปตรงมานะบอกก่อนขณะที่ไม่ติดมือผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่นะ GTR 2 เม็ดของพี่ตาต้องนะครับที่เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้ป่ะเห็นตรงนี้ป่ะตรงนี้ตรงนี้จึ๊บอุ้ยคันมือว่ะ3 เม็ดเดี๋ยวผมลองรีวิว2 เม็ดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่น3 เม็ดให้ดูต่อนะทุกคน2 เม็ดคือกราฟมาเป็นทองนะเร่งความเร็วอะไหลกว่าเดิมอีกนะจำคลิปที่แล้วนะครับด้านของพี่โดนะโคตรไหลเลยเอาจริงป่ะพอมา2 เม็ดผมว่าแม่งไหลกว่าเดิมแน่เลยทำใจไว้ละพี่ต้องใช้จูนอะไรนะใช้เป็น2 3 3 3 2เหมือนกันเดี๋ยวผมขอลองเชิงหน่อยกันปิดแต้มก่อนเดี๋ยวลองเชิงดูก่อนว่าผมจะทำได้มากกว่าเดิมไหมถ้าทำได้มากกว่าเดิมเดี๋ยวผมจะเปิดแต้มเล่นเลยมาทุกคนตาแรกดำแฮกุลชายฝั่งไข่มุกผมน่าจะเปิดถ้วยว่ะด่านนี้ไม่ได้ถ้วยง่ายนะทุกคนรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะมา2 เม็ดโอ้ย ทำไมรถสีเขียววะ เฮ้ยเอาวะมุมกล้องใกล้ ฮึบ นี่เป็นไงมาถึงโถถ้วยโผล่มา141แล้วอ้าวเฮ้ยโอ้โหไม่ชอบชี้เฉย
がスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
ขอบมันก็อยู่เฉยนะผมไปชนทำไมวะเนี่ย เฮ้ยแต่ควันสีเขียววะทุกคนอย่างเท่เลยนะ 2 เม็ดแล้วรู้สึกว่า คุมง่ายกว่าเดิมว่ะ
どう？
แต่ต้องดูว่าไหลไหม
がスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
ฮึบ ฮึบโอเคไหล <laughs> ไหลเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ ไหลกว่าเดิม มันแรงอ่ะเข้าใจนะจริง แต่ถ้าผมไม่แตะเบรกทีผมชนแน่
よし、これで決まりだ。
เนี่ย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  โอ้โหแม่งเอ้ยผมยังไม่ชินว่ะทุกคนขอโทษด้วยมันไม่ติดมือจริงว่ะ โอเค ผมพยายามแล้วจริงๆว่ะเพื่อนๆ
このマシンがあれば最強だね。
โอเค
ชิดขอบแบบขอบชีสไป โอเค ถ้วย140ว่ะประมาณ141อ่ะเปิดได้อย่างนี้เปิดได้แล้วเพราะว่าผมลืมไปว่าเดี๋ยวพออัพอีกเม็ดหนึ่งเว้ยจะแรงขึ้นเยอะเดี๋ยวทำแต้มให้เลยแล้วกันนี่ทำแต้มให้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดแต้มถลุงแต้มพี่เขาเลยแล้วกันนะพี่ต้อง <laughs> เฮ้ยเสื้ออะไรวะเอาว่ะ เสื้อโฮมบอยสวยไหมทุกคนมีลายรถด้วยนะถ้าใครอยากลองดูนะครับอย่าลืมกดใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะครับมีลิงก์ที่อยู่นะเพื่อนผมเปิดแต้มแล้วนะเพื่อนผมว่ามันจะต้องทำให้ผมเล่นดีขึ้นแล้วเพราะว่าผมต้องเมมขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวถ้วยเขาลดมาครับด่านที่2ซานฟรานซิสโกโกลเด้นเกตรีเวิร์สเว้ยไอ้ด่านนี้สนุกนะสู้ไหมเพื่อนสู้ไหมเติมพันป่ะ เอาดิโอ้โหรถคันนี้0 เม็ดด้วยหวานเจี๊ยบ <laughs> รูปคมหวานเจี๊ยบพี่ต้องเอาให้พี่ชาย <laughs> เปิดมาไม่เจอ GTR 3 เม็ดผมก็สบายใจแล้ว หวานเจี๊ยบพี่ชายผมเอาให้พี่ต้อง จะเอาถ้วยให้ด้วยเอาแต้มให้ด้วยนะพี่ เฮ้ยไหลมันไหลมันไหลต้องระวัง อุ้ยอุ้ยไอเซเว่นแรงจัง
よし、この感じ。
แต่ทางตรงผมมาว่ะ แต่ทางตรงผมมาไง สูสีดูดีก็ไอเซเว่นเนี่ย ไหลนะลอยเอ้ยอ้าวไหลชนนะไหลชนนะ แล้วใครจะไหวกับผมทางตรง เฮ้ยเขาดูดหลังมาผมแล้ว
どう？がスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
นี่เป็นไงผมบอกแล้วผมต้องเปิดแต้มเล่นว่ะไม่งั้นผมไม่มีความกดดันเล่น ผมจะเล่นไปเฉยๆ พอเปิดแต้มนั้นทำให้ผมกล้าเล่นแล้วก็เล่นได้ดีขึ้นดี คำพูดเหมือนดีการกระทำเหมือนเดิม <laughs>
どう？これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
แต่ i7 เขาตามมาเร็วมากน่ากลัวมากเลย นี่ไงนั่นไงไม่น่าเลย โม้ไปเยอะ ขอบชีสเริ่มทำงานแล้ว
フィニッシュラインが見えた気がする。
วันนี้ไม่อยากกินขอบชีส ผมไม่กินขอบชีสได้ไหม ไอ้ย่า อ้าว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบขอบชีสหวานเจี๊ยบ <laughs>
どう？
เล่นเท่าไหร่แม่งก็ไม่ชินเลย
これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
ผมถึงสรุปคลิปที่แล้วไงว่า ผมจะไปเอาเดียโบ <laughs> GTR มันแรงผมคุมไม่อยู่ว่ะเล่นไม่ดีแต่ไม่เป็นไรครับพี่ชายผมเอาถ้วยให้143นะและผมมาว่ะ143มาแล้วครับอุ้ยฉงชิ่งว่ะทุกคนตอนที่เท่าไหร่แล้ววะไม่ได้นับว่ะปริศนาเมืองภูเขาครับไม่ได้เล่นนานมากนะฉงชิ่งอ่ะตั้งแต่ทำคลิปมาเห็นไหมอุ้ยผมไม่เล่นฉงชิ่งนานมากอะทุกคนผมขออนุญาตเดิมพัน อุ้ยไม่ไหว <laughs> โอ้แต้ม 1,945ฮัลโหลเพื่อนถ้วยเยอะแน่เอ้ย ECU เยอะแน่อย่างเงี้ย น่าจะ3เม็ดได้อะ แต่ไม่เป็นไรครับผมจะลองสู้ดู เฮ้ยแต่ทางตรงเขาไม่พุ่งมาว่ะหรือเม็ดเขาน้อยวะ
どう？これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
แต่เม็ดน้อยแต่ทำแต้มได้เยอะมากนะน่ากลัวนะอย่างเงี้ย หักแดงหน่อยเพื่อนไม่งั้นชนแน่เมื่อกี้ โอเคมาดีมาดี เมาส์แม่งเก่าเอาเมาส์ออกกัน โอเค ไปครับไปครับหนีให้ไวที่สุด
どう？これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
ชีดขอบไปขอบชีสวู้ หูหวานเจี๊ยบ นี่ ขอบชีสนี่มีไส้กรอกด้วยนะเนี่ย ฮึบเฮ้ยไหลอันนี้ไหลระวังระวัง รถมันโหดรถมันแรงเพื่อน2 เม็ดแล้วนะ
スーパーアイドルの登場だよ。
เฮ้ยนี่ทำไม่ได้ไม่ดีจริงๆต้องหักยาวแล้วก็ลากนะเพื่อน แต่ผมยังไม่ค่อยได้ซ้อมด่านนี้เท่าไหร่ โอเคได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ระบอล เฮ้ยด่านนี้ด่าน มาดีว่ะทุกคน
この子絶好調だね。
เออ <laughs> อย่าทักอย่าทัก <laughs> เอ้ยคันขาว่ะเกาแป๊บ บอกทำไมวะเนี่ย นี่ ขอบชี้ไปแค่1 ครั้งเท่านั้นทุกคน ถ้วย147ครับพี่ชายพี่ต้องเอาให้ผมให้148เลยพี่ ว้าวหวานเจี๊ยบครับถ้วยมาครับโตเกียวเมืองที่ไม่เคยหลับไหลครึ่งทางด้วยและผมไม่กลัว ผมสู้พี่ต้องผมเอาให้พี่ <laughs> เริ่มมั่นใจแล้วตอนนี้เริ่มมีพลังแล้วเริ่มรู้สึกว่าจับมันพอได้แล้วเริ่มจะจับทางมันได้ ผมเอาให้พี่ชายมา แล้วผมหัก อีกรอบ เออมาดี ไอบอลมันเอาแล้วว่ะ GTR มันเริ่มคุมได้แล้วว่ะ คำตอบใน อะไร <laughs> จะพูดว่าอะไร
どう？
คำตอบในคลิปที่แล้วมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะ
がスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
ให้ GTR แห่งสายลมมาอยู่ที่3ได้ยังไงวะ นี่ไง บอกก่อนไม่ชนไม่ใช่ช่องผมครับ ข้างหน้าแรงจัง แรงไม่รู้แต่รถผมมีล้อไฟ <laughs>
アクセル全開だ。
ผมมีไฟเอาดิ ขับในกลางคืนโคตรเท่ แยงตาหน่อย อย่าพลาดนะข้างหน้า ผม กินแน่บอกเลย
流れ星の襲来だよ。
ไม่ทันละ แต่ผมว่าข้างหน้าเม็ดเดียวผมนะ ผมแน่ดูดิ ตามไม่ทันเลย เฮ้ย ยังไงอะแล้วยังไงอะมาดิ มาดิ มาดิ แล้วผมเอาจนวินาทีสุดท้าย เฮ้ยเขาเก่งว่ะเขาตึงจัด แล้วผมได้ถ้วยมาเท่าไหร่อ่ะ145ก็ยังได้อยู่ทุกคน มีเม็ดเป้าอ่ะอุ้ย3เม็ดจริงด้วย เยอะกว่าผมจริงด้วย ผมว่าผมตามไม่ค่อยทันเลยเพื่อน กดไลค์ให้เลย แต่เป็นเวอร์ชั่นเก่านะ และด่านสุดท้ายแล้วว่าโซซิ่งในเมืองครับ ผมว่าผมจะลุยละคนเนี้ยผมสู้มาดิ RS เกือบ 1,900 ใช่ไหม โอเคผมสู้เลย ผมใจละ ผมใจมาละ
ว้าว
แล้วผมเอาให้พี่ต้องไม่ต้องห่วง โซซิ่งในเมือง แหมเมื่อกี้เล่นไปแล้วรอบนึง วิข้างหน้าครับโหดจังวะ ถ้าไม่แตะเบรกอีกรอบผมชนนะเมื่อกี้
神様も私たちの味方だね。
ตอนนี้มันตึงมือจังวะ ตอนนี้ผมจะเงียบๆหน่อยนะทุกคนตาสุดท้ายแล้ว
ぴったり後ろにくっついてれば必ずチャンスは来る。
ไม่ดีไม่ดี เดือดดีว่ะ มันดีว่ะทุกคนตาท้ายเนี่ย ข้างในเส้นชัยแล้วอ่ะ
我こそはスリップストリームの神、
เอาดิเฮ้ยจะชนเอ้ยจะชนผมไม่จะชนผมจะชนเฮ้ยไม่จะชนนะดิจะชนนะดิเมื่อกี้เฮ้ยไร้กาดนักนะแล้วผมได้ถ้วยมาให้พี่ชาย141ก็จบไปแล้วผมการเล่น
アイオルスマリン。
GTR 2 เม็ดในวันนี้นะครับบอกก่อนว่าสนุกกว่า1เม็ดอีก1เม็ดแรงนะพอมันจับ2เม็ดอะผมรู้สึกว่าผมมั่นใจขึ้นเลยนะพอเล่น2เม็ดเริ่มคุมมันได้ดีขึ้นเพราะว่าด้วยความที่มันเร็วเนาะมันสามารถหักแดงแล้วก็ออกเขียวได้อย่างไวมันเลยทำให้การเล่นของผมดีขึ้นปกติผมจะไม่ค่อยชินกับการเลี้ยงเขียวเท่าไหร่เพราะผมเลี้ยงเขียวไม่ค่อยเป็นผมจะถนัดแดงและหักออกมากกว่าแต่เดี๋ยวต้องลองดู3เม็ดนะว่าอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูเนาะคลิปหน้าจะเป็นไรอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับและจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าคลิปหน้าเป็นไรไว้ติดตามชมกันใหม่ได้ครับสวัสดีครับ บุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน